พร้อมออกเดินทางแต่เช้าตรู่กันแล้วนะครับสำหรับโรตารี่ขายดีอันดับหนึ่งนะครับ มาแรงทุกๆปีนะครับ อ่ายิ่งขายเท่าไหร่ยิ่งไม่พอขายนะครับสำหรับโรตารี่ฟาร์มเทคนะครับพรีเซนเตอร์นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดของเราก็จะเป็น Gen สามนะครับ แล้วก็ปีหน้าน่าจะมี Gen สี่ เกิดขึ้นนะครับอ่ะ ตัวนี้นะครับสองตัวนะครับเป็นขนาดสองเมตรยี่สิบเจ็ดนะครับหรือรุ่น FTR สองสองเจ็ดสอง XF นะครับตัวนี้เป็นระบบโซ่นะครับหัวเกียร์ขนาดใหญ่ครับแล้วก็ใบหนาทั้งหมดเจ็ดมิลนะครับตัวนี้นะครับจัดส่ง FC จังหวัดหนองบัวลำภูครับตัวหนึ่งไปลงที่อำเภอสุวรรณคูหานะครับส่วนตัวหนึ่งก็จะไปลงที่อำเภอนากลางนะครับโซนนู้นก็จะเป็นตีอ้อยนะครับเนี่ยลูกค้าเขาเห็นผลครับใช้ดีเขาบอกต่อกันนะครับ request มาอย่างเดียวว่าเป็นของฟาร์มเทค นะครับส่วนตัวนี้นะครับเคสสินเชื่ออนุมัตินะครับตัวนี้จะเป็นเงินผ่อนนะครับ FTR หนึ่งหกสี่แปด X ตัวนี้ส่งที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับส่วนตัวใหญ่เนี่ยลูกค้าเถ้าแก่อ้อยทั้งสองท่านตัดสดขอบคุณมากๆเลยนะครับพร้อมออกเดินทางแล้วครับ